เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีวาดรูปหมานะจ๊ะ ใครเปิดเสียง วาดรูปหมาอันดับแรกวาดแบบนี้ก่อน เห็นไหม อ้าวไม่มี ผมวาดตอนนี้ แล้ว โอเค วาดที่มันอันนี้นะทุกคน มันขยับ ต่อไป วาดวงกลม มาดูฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยว โอเค วาดตาสองข้างนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนี่ <laughs> แล้วกดดี แล้วก็วาดตัวนี้ แล้วก็สีสันสวยๆ ตัวนี้มีสองตา สองตาโอเคครบ แล้วก็ระบายสีเข้าไปใช้ดินสอได้นะหรือไม่ก็ใส่สี หรือไม่ก็ใส่สีตาม ทุกท่านได้เลยนะ โอเคแล้วก็ใส่หนวดเอ้ยใส่คิ้วเอ้ยใส่ใส่คิ้วพูดถูกถูกแล้ว โอเค แล้วก็ใส่ใส่ขาตัวนี้เข้าไป แล้วก็ ใส่ตรงนี้ตรงนี้ เข้าไปเยอะ ใส่จุดเข้าไป โอเค ต่อไป ก็ระบายสีตัวนี้ แค่อยากวาดรูปมาเหมือนพี่เตชินก็วาดได้เลยนะครับผม แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปด้วย in item <laughs> แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปอีกรอบนึง อันนี้ โอเคนะครับด้านนี้ก็เสร็จเป็นหน้าที่เรียบร้อยกดไลค์กดติดตาม ซ่อนบ้านซ่อนเตชินกลับมาใหญ่นะคะบ๊ายบาย